สวัสดีครับรีวิวสั้นตัวกลับมาอีกแล้วนะครับ กับของใหม่ ใหม่ของผมเหมือนเดิม เพราะว่าเราเพิ่งได้มานะฮะอ่ะมันกล่องขึ้นมาแล้วอ่ะดูเลยแล้วกัน นี่ก็คือ Figuarts Kamen rider Tycoon Bujin sword นะฮะหรือร่างสุดยอดของ คุณทานุกิแบล็คคูนนะ
Kamen rider Tycoon Bujin sword ร่างแปลงขั้นสุดยอดของเควะที่ไปขอให้ซึมุริ สร้าง buckle โคตรพ่อโคตรแม่เก่งขึ้นมาให้ทำให้เขาแปลงร่างโดยมีข้อเสียคือนิ้วจะซนนิดนึงต้องบีบนิ้วต้องหักนิ้วก่อนให้มันดังป๊อกกันนะ
อันนี้ ไม่น่าเชื่อว่า ราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะก็คือเห็นในตลาดก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่สามพันกว่าๆมั้งเนาะเออ อืมตอนแรก เราก็คิดว่าเออมันน่าจะสองปลายๆเลยประมาณนี้โอ้ไม่น่าเชื่อซึ่งจะบอกว่าอันเนี้ยอันเนี้ยจริงๆอ่ะ เราเห็นรอบแรกมันเข้ามาบ้างเว้ยเราก็กะว่าเออเดี๋ยวไปญี่ปุ่นก็คงเจอสรุปไปญี่ปุ่นไม่เจอนะไม่เจอไม่เจอเลยนะไม่มีกระทั่งตัวโชว์ในร้านไม่มีเลย มาได้ที่ไทยไม่น่าเชื่อเออญี่ปุ่นไม่มีไว้ได้ของที่ไทย <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในกัน นี่นะจ๊ะมีอยู่หนึ่งถาดถ้วนก็จะมีตัวนะแล้วก็มี หน้ากากมาให้เปลี่ยนนะแล้วก็มีอะไรวะมือนะครับมือแล้วก็จะเป็นไอเนี่ยไอตัว ไอ buckle เขาอะมันจะชักเหมือนชักดาบได้อะเปิดชักดาบออกจากฝักแล้วก็เสียบคืนนะอันนี้จะเป็นเวอร์ชันประกบประกบกับฝักนะฮะไอตัวที่มันเปิดฝักดาบมันจะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็จะมีนี่มีดาบซ่อนอยู่ข้างหลัง เอ่อรอบนี้ก็คือแยกแยกดาบเลยนะแยกดาบกับกับปอกปอกก็คือดาบติดมาเลยนะฮะแล้วก็เอ่อมันจะไม่ได้แบบ ถ้าจำไม่ผิดดูตามในคู่มงคู่มือมันก็ไม่ได้บอกนะว่าดึงได้หรือไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดึงกันดูแล้วกันว่าเออดึงได้ไหมนะฮะ อ่ะอันนี้ก็เป็นตัวนะซึ่งตัวเนี่ยมันจะแยกอันนี้มานะมันจะมีดาวกระจายสีดำตอนแรกเราก็สงสัยว่าเออมันอยู่ตรงไหนวะก็พยายามหาดูแบบก็เอออ๋อไปเห็นตรงกล่องมันอยู่ตรงขานะก็เสียบเข้าไปก่อนนะ เออนี่ อ่ะพอเสียบเข้าไปปุ๊บเราก็จะได้ตัวไทคูนเวอร์ชันเต็มมานะครับอืม อืมในเรื่องมันเท่นะมันสวยนะแต่ ของจริงมันก็ดูแน่นๆดีนะดูตัวมันหนาๆดูมันตันๆยังไงก็ไม่รู้แต่เนี่ยพอส่องเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูจากในกล้องเนี่ยเหมือนคอมันยาวๆว่ะ หรือเปล่าหรือเราคิดมากไปเองเออคงไม่ใช่หรอกน่าจะคิดมากไปเอง อ่ะมาดูจุดขยับกันอันเนี้ยเขาบ่นกันมาเรื่องผ้าคลุมนะฮะก็ปรากฏว่าเอ้ยผ้าคลุมมันเป็นยางว่ะไม่ใช่พลาสติกนะมันเป็นยางเนี่ยยาง ดัดได้เลย ค่อนข้างจะทื่อๆหน่อยนะแล้วก็มาดูจุดขยับกันก่อนเลยนะฮะกับจุดที่เขาบ่นกันนะ มันค่อนข้างถูกข้อดีมันเดี๋ยวนะมันถึงพื้นบอกว่า ข้อดีก็คือถ้าเราจัดท่าแบบให้ยางมันค้ำอย่างเงี้ยมันก็คือยางมันจะช่วยพยุงตัวเนาะให้ให้ให้แบบยืนง่ายดีแต่ว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้ายืนตรงๆเฉยๆเนี่ย น่าจะถ่วงว่ะน่าจะถ่วงให้มันหงายท้องได้นะเพราะฉะนั้นน่าจะน่าจะต้องจัดท่ายืนต้องจัด balance ซะหน่อยหนึ่งนะฮะซึ่งผ้าคลุมเนี่ยเปิดเนี่ยกลางเปิดออกมาได้นะเปิดงี้ได้นะ อันนี้นี่นี่เปิดมานะเปิดออกมาเปิดออกมาดองแดงดองแดงนี่ก็ไม่รู้ดูทรงท่าทางน่าจะเกะกะใช้ได้อยู่เหมือนกัน กางออกข้างเลยปะล่ะ ไม่ได้หลุดนะ อ๋อมันเป็นมันเป็นแท่งออกมาตรงๆอ่ะแล้วมันก็เป็นบอลจอยเป็นรูก็เท่ากับว่ามันกางผ้าคลุมออกมาไม่ได้นะครับมันก็ได้แค่แค่กระพือแค่นี้นะเออแต่กางแบบเป็นแบทแมนนะไม่ได้จุดขยับก็น่าจะ Figuarts ทั่วไปนะฮะอ่าหมุนหัวหมุนหัวหมุนหัว นี่แขนอืมอันนี้ไหล่เป็นยังไงเอ่ยอ๋อกลับไปใช้แบบเดิมนะครับไปแบบติดติดอยู่ตรงหัวไหล่เหมือนเดิมนะข้างๆไหล่ ต้นแขน twist ได้ป๊าบงอ งอโชว์งอได้แค่นี้ติดเกาะนะ มาดูเอว ป๊าดแน่นเว้ยแน่นเว้ยใช้ได้อือหือ อือหือก้มโชว์หน่อยก้ม เออก้มได้ประมาณนี้ แอนแอน อือหือแอนเยอะชิบเป่งเลย ไอ อ่ะ ขา ขาอ่าถกลงมาก่อนแล้วก็ยก เออในขายกได้ประมาณนี้นะแต่ว่าต้องถกลงก่อนนะ ถ้าไม่ถกลงอ่ะดูได้ได้แค่ไหน ไม่ถกลงมันขูดเว้ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเกาะตรงเนี้ยถ้าไม่ถกลงนะ ปุ๊บเนี่ยพับพับไปอ่ะมันมันมาขูดไปตรงสะโพกนะตอนต้องดึงลงมาก่อนนะแล้วค่อย ยกเปิดพับเข่า เอ เห็นมีบางคนบอกว่าไม่ค่อยปลาบปลื้มกับกับหัวเข่าที่เอาเกาะเข่ามาติดตรงหัวเข่าเหมือนเดิมนะเพราะว่าถ้าตามในท้องเรื่องเนี่ยไอ้ตรงนี้มันต้องเป็นเกาะใช่ป่ะมันต้องติดเป็นชิ้นเดียวกันเนี่ยนี้พอมาพับมาพับอย่างนี้ปุ๊บก็ อืมแต่ว่ามันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ดูเกะกะดีเหมือนกันนะก็โอเคผมไม่มีปัญหา กางขาหน่อยเออ ข้อเท้าข้อเท้า ป๊าบได้แค่นี้ เออ ปลายเท้ากระดกได้อ่า เท้าบิดได้นี่ งอได้งอได้ ประมาณนี้ประมาณนี้ทั่วไปนะฮะก็ถือว่า อืม ตัวมันไม่ค่อยมีปัญหา ดูทรงแล้วน่าจะมีปัญหาแค่ตรงผ้าคลุมจริงๆนะฮะ ถ้าเกิดจะจับทงจับท่าอะไรอย่างนี้นะเออน่าน่าน่าจะค้ำอยู่น่าจะค้ำอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดเราย่อนะถ้าย่อคงต้องแบบต้องกางไอ้เนี่ยกางให้มันกระพือออกไปเออมันจะได้ย่อได้นะโอ้ย ยังไม่ทันไรเลยโชว์หลุดซะก่อนแล้ว มาดูของที่เขาให้มาหน้าเนี่ยเขาให้มาสองอย่างนะมันจะมีเนี่ยหน้าที่หนึ่ง มันจะมีลูกตาแล้วก็มีไอ้ไอ้ไอ้เส้นสีแดงๆขึ้นมาข้างบนนะฮะ กับอีกหน้าหนึ่งเนี่ย ไอ้เส้นขีดข้างบนมันจะเป็นสีดำแค่นี้เลย แค่เป็นเนี่ยขีดข้างบนสีดำกับขีดข้างบนสีแดง แค่นี้เลยวิธีเปลี่ยนก็ถอดเนี่ยปื๊ดถอดออกมาเลยมันก็จะไม่มีหน้านะแล้วก็เอาเนี่ยเสียบใส่เข้าไปใหม่ เปิดเอออ่าก็จะเป็นเวอร์ชั่น ขีดสีดำ นะ อ่ะมาดูดาบกันนะครับ นี่ดาบดาบอ๋อถอดได้เว้ยนี่ถอดแบบเหลือแต่ปอก ถอดออกมาเป็นไอ้นี่ดาบโปร่งแสงเห็นไหม นะมันไม่เห็นใบดาบเลยนะ โอ้ยโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ เล่นอะไรวะเนี่ย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นดาบที่แยกมานะอ่ะเผื่อแบบว่าทำท่าแบบนี้ถือฝักดาบแล้วก็มีแยกดาบนะฮะเสียบได้ไหม เสียบโชะป๊าบได้แค่นี้ ป๊าบได้แค่นี้ เสียบเข้าไปสุดไม่ได้ แล้วก็นี่นะครับไอตัว ที่มันจะติดกับ buckle อะนะเนี่ยมันเอามาถอดเปลี่ยนนี้คือโอ้โอ้โอ้แข็งแข็งแข็ง ป๊าบป๊าบ ป๊าบป๊าบ โอ้ย โอ้ยชิ้นเล็กชิ้นน้อยโอ้ เป็นเวอร์ชันประกบฝักดาบเข้าไปป๊าบอ่ะ ตอนที่มันจะใช้ท่าไม้ตายเนาะมันต้องชักดาบใช่ป่ะเสียบจึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กจัก ตัวนี้เห็นในเรื่องตอนแรกนะมันเท่มันเท่มากเลยตรงที่มันเป็น มันมีดาบซามูไรนี่แหละแม่งโคตรเท่เลยแต่ติดปัญหาตรงที่เวลาเราเห็นมันออกมาเนี่ยเราก็สงสัยเฮ้ยมันจะเอาปอกดาบไปไว้ตรงไหนวะสรุปก็ในท้องเรื่องเขาก็เขาก็ทิ้งไปแล้วเขาก็ไม่ได้แยแสเนาะเพราะว่ามันเสกกลับมาใหม่ได้อะเนาะ ก็จริงๆมันน่าจะหาแบบหาที่ที่มันเสียบเนาะเออจะเสียบด้านข้างก็ได้ มันจะได้แบบดูอืมดูดูแบบมันมีที่พื้นที่ใช้สอยอ่ะเออมันจะได้ไม่เป็นอะไรที่มันมันเหลือๆหรือว่ามันว้าบๆอ่ะ คือถ้าผ้ามันอย่างเงี้ยอ่ะติดติดข้างหลังเนี่ยอ่ะ อ่ะ อ่า โอเคไหม หรือว่าถ้าดูแปลกๆไปมันดูเป็นนินจาไปก็เนี่ยเอามาติดด้านข้าง อย่างนี้ก็ได้ เออ แหม่เสียดายไอ้เนี่ยตัวเนี้ยมันทำออกมามันไม่มีที่ให้ให้วางเนาะคือในเรื่องมันก็ไม่มีที่ให้ใส่ในเรื่องมันก็แบบพอแปลงร่างเสร็จปุ๊บพี่เขาก็ถือเลยแล้วเขาก็โยนทิ้งแล้วเขาก็เหลือแต่ดาบฟันจ้าจ้าจ้า อ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรถึงมัน ให้คะแนนเลยดีกว่าสำหรับตัวนี้นะครับผ้าคลุมเกะกะ เอาไป เล่นแล้วไม่ค่อยปลื้มเล่นยากนิดนึงเพราะฉะนั้นอันนี้เอาไปสองอู้หูพอนะครับเอาไปสองสวยไหมสวยนะสวยสวยแต่ว่ามันเล่นไม่สนุกอ่ะเพราะนั้นเอาไปแค่สองอู้หูพอนะครับอ่ะใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงฝากคอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวจะตามไปอ่านว่าเฮ้ยเล่นแล้วรู้สึกยังไงชอบไหม หรือว่าใครเห็นเอ่อมันมีมุมมองอะไรแปลกๆที่จะเอ้ย จานมันอย่างนี้ได้นะมันอย่างนั้นได้นะบอกเรามาบอกเรามาเพราะเราโง่เราไม่รู้เรื่องเออช่วยบอกเราหน่อย และคราวหน้าจะเป็นตัวอะไรไงฝากติดตามต่อไปด้วยนะจาก อี พี นี้ไปก่อนแล้วจ้ะสวัสดีครับ